สวัสดีค่ะน้องมิริน วันนี้พ่อเตรียมหนังสือ นี่ ต่อทางรถไฟ เป็นหนังสือแปลจากญี่ปุ่นนะคะ เรื่องต่อทางรถไฟ ถ้าพร้อมแล้ว เราก็ไปอ่านกันเลยค่ะ ต่อทางรถไฟ ต่อทางรถไฟ เรื่องโดย ฟูมิโกะ ทาเคชิตะ ภาพ มาโมรุ ซูซูกิ แปลโดย วาดดาว วิสาสะ นั่นอะไรเหรอจ๊ะ รางรถไฟครับ นำรางรถไฟมาเชื่อมต่อกันเป็นทางยาว เชื่อมอีก ต่ออีก เชื่อมอีก ยาวอีก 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 ต่อทางรถไฟ ปึ้งปึ้ง ปังปัง ต่อทางรถไฟไปในทุ่งกว้าง ติดภูเขา ทำอย่างไรดีนะ ก็ขุดอุโมงค์ลอดไปสิ แม่น้ำขวางหน้า ทำอย่างไรดีนะ ก็ช่วยกันทำสะพานข้ามสิ มีถนนขวางหน้า ทำอย่างไรดีนะ ก็ช่วยกันทำที่กั้นสิ มีบึงใหญ่ขวางหน้า ทำอย่างไรดีนะ ก็ทำทางอ้อมไปสิ ทางรถไฟทางโน้นกับทางรถไฟทางนี้มาเชื่อมกันต่อกันพอดี เชื่อมทางสำเร็จแล้ว ที่นี่กำลังตกแต่งสถานีรถไฟกันอยู่ มาแล้วมาแล้ว รถไฟมาแล้ว ทุกคนขึ้นบนรถไฟ แล่นไป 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 รถไฟบนรางรถไฟ แล่นไป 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 ปึ้งปึ้งปังปังต่อทางรถไฟ เป็นไงบ้างคะ จบไปแล้วต่อทางรถไฟ <coughs> ถ้าน้องมิรินได้มีโอกาสไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะคะ น้องมิรินก็จะเห็นได้ว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยรถไฟเยอะมากค่ะ มีทุกสายเลยเราสามารถนั่งรถไฟไปได้ทุกที่เลยค่ะ อ่า เรื่องนี้ก็จะ บอกเกี่ยวกับ ทางข้ามรถไฟ รางรถไฟต่างๆนะคะ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ยังมีต่อทางรถไฟยาวไกลอีก เดี๋ยวเรา ค่อยรอติดตามในอนาคตนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วพ่อคงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนวันนี้ บ๊ายบาย รักน้องมิรินเสมอนะคะ